ไปแล้วครับ ไฟยังไม่มีแสงว่ะ พอครับคน
บ้านพักคนชรา
ส่องไปที่เก่า
หอตุ๋ยนะ
กลับมา
อ๋อ
พอจุด6 คนครับ
ตรงนี้บ่เห็นเลยเหรอ
มันนี่บ่ได้อัดมือนะครับใส่ไม่แรงนะครับ
ไงเนี่ยไม่
บางนี่ง่ายเส้นนี่บางนี่31 เส้น
แต่ว่าแตกแต่ว่าบ่แตก
บางนี่นี่บางนี่นี่
โอ้ยไปทำฝรั่งกับบดยับอ่ะนั่น
บางเนี่ยไว้
ที่เด็ดครับให้ไรครับ ไฟจรวดครับ
บ่แตกหรอกเจ้าเห็นบ่แตกเกีย
ติดลมพร้อมครับมันนี่ติดลมพร้อม
แตกไม่บ่
จักบังวะ
เอาเปียกเลย
หนึ่งอันนี้
พอหลังจะแตกอีกเบิ้งงามๆขึ้นสูงๆหลาย
คนฟัง จะขีดนี่
บ่แตกมั้ย
อันนี้3 ขีด
3 ขีด ไฟโบครับ 3 ขีดครับ
คือบ่เห็นอันคือเห็นแมส2โลไหม
ขนาด3 ขีด เฮ้
2 โลไหม
1 2 3 4 5 6 7 8ไฟครับบังเลยครับไฟจรวด กำลังติดลมครับ รอชมครับรอชมครับรอติดตามในครับ
เอาไปถ่าบ่
ไม่ ถ้าออกห่างครับพี่น้องเสียใจหลาย
เข้าค้าง ออกค้างมานะ ไปวะ สองบังนี่พ่อออกกันบ่นี่ มาฐานบ่นี่สองบังนี่
ไปผมเลยครับ
ไม่หมดเลยดิ ในการริมหนองเหมือนเดิมครับผม
ยัดแน่นๆเด้อเห็นมันแตกคือของบักบิมบ่มีเสียง
สิจูเลยบ่นั่นอยู่เลยบ่
แตกปังมา
จุดฐานเลยครับ วัยรุ่นฟรีไฟ ฐานครับบางออกข่างครับบ่ได้เห็นหยังหลายครับ ออกข่างบางไง เสียดายเนาะบางกดไงอ่ะแล้วออกข่างอ่ะ ซี่หัวข่างครับ เดิมครับบ่ได้เห็นหยังหลายครับ เอาเสียกันเคลียร์สูตรมาหันขางไว้อะ รอชมเลยครับรอชม เอาพร้อมครับพร้อมพร้อมครับออกขางครับถอยไกลหน่อย โอ้ยมันออกขางมันขึ้นนิ่งกว่านี้บ่ ขึ้น มันขึ้นดีก็มูบ่ออกขางมันตอนนี้ ถ้าว่าน้อยเดียว โอ้มือเผาครับ ซึ่งในกล้องเดียวเห็นนะครับ ยังเห็นครับมีคนเห็นครับ เห็นครับลงครับน้ำครับ ไป มือไฟอ่อนอ่อน25ครับอ่อนอ่อน ต่อมาครับต่อมา ให้ไล่ครับให้ไล่
สองบัง
สองบังครับบังแรกครับตึ้งหันครับ ตะยานเลย ไอ้จรวดครับมีลมพร้อมครับวันนี้ ลมพร้อมจากสร้างใหม่ครับ เหมือนเดิมครับ พร้อมไหมครับ พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วพร้อมแล้วถอยเอาถอย ถอยอย่างเดียวเลยถอย ตั้งถอยละมาดิ
เมื่อจูรถกูมีแม่ง
แตกว่าย่านย่าน
ไปจรวดครับผม
แตกว่าย่านย่านล้มใส่หัว
ไปจรวด แตกว่าย่านมันแล่นออกจากไม้แล้วมันแล่นโค้งมาเสียเด็ด
โอ้ตา
ขนาด
ตากับ
ร่างไฟยังไม่ถือมา ทั้งร่างไฟทั้งท้ายคลิปเลยนั่น ครับทีมงานเขา หักกันนะครับถอยตัว พอแล้วครับพอแล้วครับนับ ไปแล้วครับ อ่อนเนี่ย
โอ้เดี๋ยวเบิ่งบ่นอนี่กูว่า
กลางมาดอกกลางทับมาดอนี่ เป๊ะโอ้ ย
เกาหลีใต้ยิ่งใส่เกาหลีเหนือเด้
บ่ทันซ้ำวะ
มาทันพูดครับไงคนไงกลุ่มๆครับ มันอ่อนมันอ่อน
ไปล้างอยู่บ่หั่น
เกาหลีใต้ยิ่งเกาหลีเหนือ
อ่อนอ่อนอ่อน รอชมบังต่อไปเลยครับผม
ไอ้เด้อไอ้เด้อ
นี่ครับอีกบังหนึงครับบังนี่พอไหมนี่
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
เอาขึ้นเอาขึ้นมันที่คำนี่นี่เอาขึ้นนี่
เลยขึ้นเลย
อยากเบิ่งบางนี่นะ
บ่ต้องล้างอี
ไปเกี้ยวขึ้นห้านต่อครับกำลังต่อครับ
แล้วไปขึ้น
ครับ ต่อไปครับสร้างความครับ
ไอ้โหดโว้ย
ครับพี่น้องครับตั้งต่อไปครับ หลังที่สองครับ ที่เป็นคือบังหันวะ แล้วอันนี้ขึ้นอ่อน
รอบัวรอ
อ่อนอ่อนอ่อน
ผู้ใดมัน ไม่จ่อย
จ่อย
นี่ยังเลยนะ
เอาพร้อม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 
น้ำเป็นเงาอยู่อ่ะเล็บแต่เงาทุกตัวพร้อมกันเลย
เอาพร้อมพร้อมพร้อมถอยแม่ถอยแม่ นับเด้อนับเด้อ
ว่าเขา
เห็นไหมเห็นไหม
โอ้
ครับ เอาบังนี้ขึ้นเลยครับผม
ไปตอนว่าเขาอะ
ครับทางที่สองครับ ไฟขวางครับแต่ว่าเขาน้ำครับมาเบิ้งครับไปไหนจับแล้วนะจับแล้วเนี่ย จับแล้วเนี่ยจับแล้วเนี่ย เอาเบิ้งได้ไหมสู เอาพร้อมพร้อม เอานับนับนับ
ได้ตัว สองบางอันนี้ติดอยู่
ไม่รู้เอาแตกกันนะ ไปแล้วครับ
จับบ่ทันได้พี่
ลำดาบครับโค้ง
บ่ทันบ่มีหยังหรอก เนี่ยเด้อ
หายบานนี่
โอ้นั่น
เห็นอยู่เห็นอยู่
เบาเลยวะ
สี่ครับ
เบาอยู่
สี่อยู่สี่
นี่ ลงโอ้เบาแล้วลงแล้วแหละ
โอ้นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตาที่สม
ปลาสม เป๊ะ30ครับ
ต้องมาทางดังลง ว้าย
ต้องแต้ ครับมาเบิ่งต่อสองครับต่อแรกว่าเขา ครับบังไฟ ติดลมครับ จูดมืดบ่เนาะเอาคือคำแท้ ตัน ครับ โอ้ยพร้อม
1 2
โอ้ย โอ้ลงขังนี่ได้ปะ
บัวมึงก็เต้นเรื่องกันเลยแม่งเลขสอง มันควงไอ้นั่น
เกือบแล้วสูใครตอนมานี่
เบียดอ่อนๆว่ะ
ครับตั้งนี่ครับถอดเล็กบ่อครับ ขนาด 3 ขีดครับไฟโบก
เอ้ย
แต่มันคิดโบกแหมควรซ้อนโบกได้เดิน
เหม็นเหม็นนะพี่
ให้ได้ซ้ำหนีริวเดินโบก ไม่ต้องกล้วยมันอึดบ่
เฮ็ดต่อไปเร็ว
ไม่ต้องถามมากูเพชรโบกไม่อึด
ไม่ออกหรอกหวานนี่ผม
ครับผมครับ บัง ของสร้างใหม่ครับเป็นบังที่สองครับ ไปเห็นว่าคำ จูดคำครับ จูดคำครับพี่น้องครับ มาไฟเนื่องจากหลายบังครับ สร้างเหตุประทันครับ ชอบไปลืมกดไลค์กดแชร์ผม ทีมงานตาตีหูตึง ใช่ไหม พร้อมครับพร้อมครับ แนมซอยกันนะครับแนมซอยกันเด้อทั้งนั้น คำแล้ว
ไป
แหมปะโถปะโถ โอ้ยยอดไหม
แนมดีๆเด้อ
ไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นนะครับ แต่ว่า ซึกมันสีลงมาใส่เฮานี่แหละ โอ้ยคว้าไหม หมุนเกี่ยวมัน ครับ
เห็นเบาเลยว่ะ
ครับมีคนเห็นนะครับมีคนเห็นอยู่แต่ว่าในกล้องคำครับไม่เห็น ที่อยู่ อธิบายฮอดใส่แล้ว มีขาวครับ เป็นไงของไฟเมียบหรือจังไง โอ้นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเอาหาง เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ยเห็นแล้ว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 
ไปยังครับนี่ครับไฟครับ
ก็บ่เห็น
เป๊ะ54นะครับผม
54.68
ครับ ไฟหัวโปครับ โปกับโปได้โปนี่ได้โปข้างเดียวผมได้เดิน หัวโปครับ โอ้ยพี่น้องครับบรรยากาศริมหนองครับอย่างงามเลย กำลังเขาสีเห็นบ่หลังไฟบ้าน ครับรอชมครับต่อยไปครับโดยขึ้นนั้นโดยสร้างวิว จองตะไลขิดอยู่หมุนขีดินครับ <laughs> เนื่องจากตอนนี้เศร้าเห็นแล้วครับมือท่อครับ มือเอาไว้แต่ไล่มดซื้อ <laughs> มันน้ำหลอนนะน้ำหลอกจิตใจ จุดเบื้องเสียงครับจุดเบื้องเสียง <laughs>
ให้มันแตกไปเยอะ
เอาครับพี่น้องครับ
ครับพี่น้องครับผม
จับเวลามือ
ขึ้นฐานแล้วครับทำงานจับเวลาครับ
เปอร์เซ็นต์เดียวแต่ที่ก็เราจับ
จับเวลาโดยมืดมิดครับ
ก็มาเห็นตาเขียวเลย
เห็นแขวก็ไม่เห็นครับแขวนอกจากดำครับ
กูเฮ็ดเป็นแถวดำเนี่ย
เอานับ แต่เนี่ย
คิดแล้ว
ไฟยังไม่มีแสงว่ะ ควันดำว่ะมือปกติ
กูกดสาไปนาทีหนึ่ง
ครับเนื่องจากในกองไม่นะครับทีมงานบรรยายให้ฟังนะครับ
ว่าเห็นแหละ
เห็นแต่ใหม่เดี๋ยวนี้ว่าเห็นบังแล้ว
แม่งขึ้นดีอ่ะ
คิดแล้ว
มืดมิดนะครับ
ไปแล้ว
ลงน้ำ
เดี๋ยวลงน้ำนี่ละ
ครับเบิ้งหัวเจ้าของครับแล้วนี่ ครับที่
ไปลงน้ำนี่ละ
ไฟมันอ้วยหัวเมียบที่ไหนเด่น พูด ทุบแล้วมืด33ครับ
อีกนาทีหนึ่งเป็น34
โอ้แต่ว่าขึ้นดีดีแต่ว่า
33 ครับบังต่อไปแล้วครับคำหลังจากไฟเขาได้เร่งไล่ขึ้นแล้วครับ อยาก คำครับ ครับผม ไฟโบกเข้าไปในจุดอื่นบ่ จุดอื่นเดี๋ยวให้ยังเห็ดคลิปเดียว
เฮ็ดอยู่บ่คลิป
เห็ด เอาร่วมอันนี้แล้วเป็นคลิปเดียวกันเลย
โอ้
นอกจาก
บอกคลิปว่ามัน จุดว่าทันหรอกครับ
ไอ้ ไฟโบกต้องไปจุดมือนะครับขนาด3 ขีดเนาะเพราะว่าเนื่องจากค่ำนะครับเดี๋ยวเห็น
อันนี้จุดเบิ่งแสง
กับ ถอดเหล็กว่าท่านออกครับตอนนี้ นี่จุดเบื้องแสงครับก็เห็นอยู่ ครับพร้อมแล้วครับ
เอากี้
ทีมงานครับ
เวลาบอกยังไง
นับครับนับ
1 2
เบาอ่อนอ่อนอ่อนใหม่อ่อน
ตามโลกตายแล้ววะ
ปานตะไลวะ
ครับเป็นเรื่องหัวครับมาบมาบมาบครับ
ขึ้นไหลเลย
ตอนนี้ยังไม่ได้ดับนะครับยังไม่ได้ดับ
เอาแล้ว
ไปแล้ว
ว่าจากเหมือนไฟก็เห็นเลย
คุณเพียงลงคำลงไงน่ะ
22
22ครับ
เดี๋ยวเบิ่งเยอะนี้บอลนี่ละแบบนี้ละลงแง่นี่เลย
เดี๋ยวนี้
2 จุดยอดมันดีคือมูบังยังไง
เออ งวยไงโอ้ยยังไงหยอดมันก็พืชพัดพืชพัด เดี๋ยวสองบังครับ บางนี้นอกจากถอดว่าครับ
บางนี่ได้จุดไว้น้ำกันเลยนี่
เนี่ยจุดมืออื่นก็ได้จุดมืออื่น
บางนี้บางสุดท้ายอะ คือจะจุดมืออื่นวะ
จุดมือรถคำน่ะ
บางนี่ไหม
ในร่างไว้สั่น
บัว
เอาเบิ้งมืออื่นไว้สั่น
จุดเลือดจุดเลือด
จุดรถจุดกระจุดเอฟซีมาจุดแล้วครับ
เห็นเลยอย่างเงี้ย
เห็นบางเงี้ยบ่
โอ๊ยบ่ได้
จงไว้จะบังไงเนาะจงไว้จะอัน โบกไฟโบก
บ่จงกับบ่ได้เพราะว่า ดึงบ่
ไอ้จุดอื่น แต่เขาน้ำครับ
ตักตักเลย
แล้วคือ
ครับพี่น้องครับรอลุ่นครับ ลองสุดท้ายครับ
บางน้อยนี่
เหมือนโควิดแล้วเห็นไก่ไว้
ครับ ถึงเรียกว่าจะเปิดหัวบอกได้เลย
ต่อเปิดไก่ไม่เสียเลย
ไปครับนี่ครับเจ้าของอนาคตครับไฟแสนครับมันเปิดแท้ครับถึงขอร้อยถึงเลขก่อน
เด็กว่า
เรียกว่าถึงเดียว แต่ผู้สื่ออยู่กับไก่เคี้ยงเกียรติ
ถ้าสื่ออันนี้ยังก็คือนะอัดบ่ท่อนะ
ถ้าไปเที่ยวนะ
ไม่เฮียไม่ทรงมีนะสีแบบบักก็แก๊กอะก็แก๊กอะสีแบบเขาจะพันหางไว้แสนนะ
ว่าจันสิได้เมียหรอวะให้แม่ถือเลขก่อนเดี๋ยวแม่สิพาไปเที่ยว พาไปเที่ยวจนสิได้เมียวะ
สามมึง
ตะควด
จัดมาแม่ฮออยู่
อันว่าอันเลี้ยงยังกันอันวิดีโอนะครับนะ เพราะว่าผมเนื่องจากเนี้ยผมมาลงผมมาแช่หนาเฟซนะครับผม
ต้องไว้ก่อนเนาะ
อัน ภรรยาหรือผู้ใดกันยินผมกับพ่อเกี่ยวน้ำเนื้อเลี้ยงนี่
สมองคนว่าปาก
ครับ ถ่ายของมันนี้ครับจูบว่าเหมือนครับต้องมืออื่นเดี๋ยวเห็ดคลิปต่อนะครับผม ต้องเบิ่งรอชุดอื่น บังเขาถ่ายครับ จูดเบื้องแสงครับ เสียดายของไฟอ่ะ เฮ็ดเหมือดปือเบิดคืนครับเพื่อมาจูดเบื้องแสง ถ้าก็เห็นอยู่หรอเนาะเห็นอยู่มันลงน้ำเพราะว่ามันจะการนี่น้ำครับพี่น้องครับมันเป็นหนองครับ เวลาลงมันจะลงน้ำครับ โอ้ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กำลังใจทีมงานพวกผมคนส่องปลาครับผม
จับเวลาในมืดมืดมืด จับเวลา
ทีมงานครับ เบิ่งจนคำครับ นับ
1 2 3
ห้ามเอ้ยกดจับยากดีกดบ่ได้
แสงครับ เบรกเบรกไหมลูก ติดแหม่แต่จำเนี่ย ติดแหม่เสาเผาเสาใหม่ทำไมเฮ้ย เอาเราบ่เย็นครับพี่น้องครับบาย บ่ได้ครับ เป๊ะเสียงชัดเจนครับ 29ครับผมบ่ผ่านครับต่อจากวันครับ วันคำก้อนวันคำก้อน
ปวดแขนอยู่เด้อเว้ยเราปวดแขน
วันจูดจุดคำครับไปบัวถอดออกก่อนถอดก่อนถอดเบิ่งกัน จะขีด
ดึงเลยดูดิ
2 ขีดกว่าบางวันนะ
เกือบสามบังวะ
เนี่ยเพิ่งถอดออกได้ครับ วันคำ นี่เฮ็ดโบงสีเนี่ย ช่างโบกข้างวันนี่
บุกฟ้าวแล้ว
นี่อันนี้ผมนี่เปิดหัว
มาทุ่มเดี๋ยวนะ
ดูครับ2 ขีดกว่า รอเบิ่งเลยครับรอชมเลยครับ ตัวนวลไหมนะ
ตัวปนวล
ตัวนวลครับ ครับ เหลือจากว่านครับ บางหนึ่งครับ บางอันเที่ยวอันที่ใส่ที่ว่าล่างซอดแล้วนี่
แมน
จะตกน้ำนี่ ครับรอชมเลยครับรอชมเลย ครับรอแล้วครับ จาก สร้างใหม่ครับ
มาบั้งไฟสิแตกใส่
สร้างใหม่ครับผม จับแล้ว
พร้อมไหม
เอาไหมเอานับ
1 2 3
ติดหมอน
แดนโพด
ตุ่ม อ่อนติดอ่อนแห้ง
ติดหมอนน้ำ
ย่างอ่อนเลยล่ะ
ยังขึ้นก็บ่เป็นตะฮอดแหละ
เอาว่าสิว่านี่ทุกอาหารอ่อน
หิวน้ำ
เออว่าลืมมาบังนะมาจูลินวะ ไปบักมือตัดมือสุดแรก
ครับ ต่อไปเลยครับให้ไรครับ
คิวบ่เรียก
ฟัง3 ขีด
2 ขีดเอาผ่านมา
2 ขีด
2 ขีดเกือบ3 ครับขันบังนี่คืนนี้ครับมีบังต่อไปเบิ้ง ครับจอบไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจครับ เฮ็ดดีๆเนี่ย งานเสียงวะมืดมืดทาง
พัดคักพัดเนี่ย
เนี่ยมันง้อมาหาหมูเพราะอะไรวะ
มียานอยู่นี่
กัดเอ้ย กัดจูนวลครับ โอ้โห แมน
ยกซ้ำคืน บ่เห็นเหรอ
ใส่ละ โอ้ยควร
หลากเลย
เอาพูน
อย่างร้อยตีตั้มๆมา
โอ้ตีช่างต่ำเลยวะ เอาหางมาลง เป๊ะ
ผู้ใดนั่ง
เท่าไหร่บิม
ผู้ใดไพ่เลี้ยว
บ่เท่าไหร่
กดร้านมันยังหมุนอยู่ ยังหนับอยู่
โอ้ยว่าท่าน
คืออยู่อ่ะ
คือ
ก็หาง
ยังหนับอยู่
หางอ่อนหางอ่อน
หางอ่อน
ไปคลิปกันนะไม่ไปคลิปกันนะ
สบายใจเลย
ครับ จบเบอร์นี้ครับชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผม ไปแล้วครับสวัสดีครับ